ค่ะวันนี้เปิดตัวไปแล้วไปแล้วนะ
อาจารย์
วันนี้เปิดตัวนะค่ะเป็นยังไงคะ ห้างแตกเหมือนเดิม ค่ะ
โอเคครับก็ ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็แขกทุกคนนะครับ ที่ให้ความสนใจ Well Curve Studio กับโปรเจกต์ Uranus นะครับ ก็ขอฝากโปรเจกต์ที่ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายสำหรับ Well Curve มาก ๆนะครับ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของ Well Curve แล้วก็เป็นหนังที่ไปอวกาศ แล้วก็ลงใต้ทะเล แล้วก็เราดีใจมากที่ ฟรีนแล้วก็เบกกี้มาร่วมเล่นในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็จะได้เห็นหนังเรื่องนี้ในปีหน้าแน่นอนครับ แล้วก็ อาจจะมีไปถ่ายต่างประเทศด้วยในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมนะครับผม
<laughs> ก็เหมือนกันครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับการรอโปรเจกต์นี้อยู่นะครับ ก็หวังว่าปีหน้าทุกคนจะได้ดูกันนะครับแล้วก็เป็นหนังแนว โรแมนติก แฟนตาซีซึ่งมันอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ในภาพยนตร์ไทยบ้างนะครับ
จะเป็นการพาสองนักแสดงไปท่องอวกาศกับโลกใต้ทะเลมันยากยังไง
โอ้โห <laughs> ก็
การแสดง
น้องต้อง ใน part ของการเตรียมงานนะครับใน part ของการเตรียมงานทั้งหมดเนี่ย น้องต้องทำการบ้านกันคนละแบบ หนึ่งคนที่ต้องลงใต้ทะเลอันนี้ต้องเวิร์กช็อปหนักหน่อยนะครับส่วนของฟรีนเนี่ยจะหนักของเรื่องของการ control ตัวเองเหมือนกับไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งต้องทำงานคู่กับทีมสลิง ซึ่งนี่ต้องซ้อมกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยแล้วก็เรื่องของ part ของ acting เรื่องการแสดงเพราะว่าด้วยวิธีการเล่นที่มันเป็นโลกคู่ขนาน character ทุก โลกขนานนะครับ มันจะโดนเปลี่ยนทั้งอายุทั้ง character
CG อันนี้คือทุ่มแบบทุ่มมหาศาลเลยไหมคะ CG
ใช่ครับ เราก็ได้ร่วมงานกับบริษัท CG ใหญ่ๆที่ตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยนะครับร่วมกับ ทีม CG ของ Well Curve ในการผลิต ผลงานชิ้นนี้ด้วย
แสดงว่าได้เห็นอะไรแปลกใหม่
ใช่ครับ
นักแสดงมากเออ
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ Uranus ค่ะก็พวกเราก็ตั้งใจจะตั้งใจแล้วก็ทั้ง ด้านการแสดงแล้วก็การเวิร์กช็อปต่างๆก็จะเต็มที่ในทุกๆการออกกองเลย
ใช่ก็ขอบคุณพี่เจขอบคุณพี่วอนนะคะขอบคุณ Well Curve นะคะที่ให้โอกาสนี้กับฟรีนเบคก็จะเต็มที่ได้จบมาแล้วก็ท้าทายพอสมควรแต่ก็จะเต็มที่แล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ
จริงๆถือเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่มากเลยมีทั้งแบบว่าเรื่องของแบบว่า CG ด้วยเรื่องของการงานดราม่ารวมถึงตัวน้องด้วย
ครับ
มีส่วนไหนที่แบบหนักใจบ้างไหม
จริงหนักใจในทุกๆส่วนแหละครับเพราะว่า มันยากไปหมดทุกอย่างเพราะว่า เรายังไม่เคยทำงานใน part ที่มันต้องอิงกับ อย่างเรื่องอวกาศ เวลาเราอิงกับประวัติศาสตร์อะไรบางอย่างหรือว่าความเป็นจริงเนี่ยเรายังพอรู้ยังพอสัมผัสได้แต่พอมันไปนอกโลกไปอวกาศเราไม่เคย part นี้ก็จะยากมากเพราะว่าต้องทำความเข้าใจกับทั้งตัวผมเองตัวทีมงานทุกๆคนแล้วก็ตัวน้อง น้องจะหนักในเรื่องของการ ต้องจินตนาการทุกอย่างโดยที่ไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน
plan เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างตอนนี้เวิร์กช็อป
ครับ ก็หลังจากนี้ก็คือเข้าเวิร์กช็อปทุกคนก็จะต้องเข้าเวิร์กช็อปกันแล้วก็แผนเปิดกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ตุลาแต่เราน่าจะไปเปิดกันที่ต่างประเทศก่อนแล้วก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็จบทุกอย่างน่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้ทุกอย่างน่าจะลง
อันนี้ไปกี่ประเทศ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ
ค่ะคุณบอสค่ะเห็นว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะฉายแค่ที่ประเทศไทย
ครับ ใช่ครับด้วยโปรเจกต์ ตัวนี้เองนะครับเรามองคุณภาพงาน ซึ่งพอมันเป็นโปรเจกต์แรกอะครับแล้วเราเป็นสตูดิโอใหม่ ซึ่งเราก็อยากให้ ได้ทำโปรเจกต์ที่มันน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เราก็อยากให้ คนไทยแล้วกันสตูดิโอหนังไทยเนี่ยได้กล้าออกจากกรอบเราก็เลยออกจากโลกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ ด้วยโปรเจกต์นี้เราจะมีการไป ฉายที่เทศกาลหลายๆประเทศนะครับเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ ทุกคนจะได้เห็นน้องสองคนนะครับ ซึ่งแต่ละโลกอ่ะ เขาสองคนจะไม่เหมือนกัน แปลว่ามันไม่ใช่ยากแค่อายุแต่มันคือแต่ละโลกเปลี่ยน character เปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยน background ซึ่งอันเนี้ยผมว่า ศักยภาพของน้อง เราทุ่มเทในโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์นี้ยังไงก็ไปไกลทั่วโลกแล้วเราตั้งเป้าเนี่ย ฉายอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า 20 ประเทศแน่นอนแล้วก็เรารู้สึกว่าคุณภาพหนังเรื่องนี้มันต้องได้รางวัลระดับโลกจริงๆสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ
อย่างนี้แฟนๆคาดหวังไหมคะว่าจะพาน้องๆเดินสายไปแบบว่าประเทศต่างๆด้วย
เราก็มีแผนที่จะพาน้อง ไปเดินพรมแดงในเทศกาลหนังระดับโลกหลายๆเทศกาลให้ได้นะครับพร้อมกับที่เราอยากทำระบบ Membership เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ต้องการแค่ให้คนเข้ามาซื้อของแต่เรารู้สึกว่าในนั้นมันจะมี Exclusive บางอย่างที่ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็เราอยากให้เห็นว่าความทุ่มเทนะครับของโปรเจกต์ของหนังไทยเนี่ย มันไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็เห็น detail ในการทำงานนะครับเรารู้สึกว่า อย่างเกาหลีเองเนี่ยเขาขายซอฟต์พาวเวอร์แล้วทำให้เราอยากไปเรารู้สึกว่าจริงๆเมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามมากๆแล้วเราก็อยากนำเสนอความสวยงามของเมืองไทยความน่าสนใจของไทยเนี่ยไปให้ตลาดโลกได้เห็นให้คนต่างชาติได้เห็นแล้วเขา เล่าเรื่องผ่านน้องสองคน แล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็น ประเทศไทยผ่านฟรีนและเบคกี้ในโปรเจกต์ของเรานะครับ
แสดงว่าไม่ใช่แค่ภาพยนตร์เนาะที่เรามีส่วนร่วมหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่แบบว่าไว้ในระหว่างทางเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำแค่หนัง เรารู้สึกว่า Entertainment น่ะมันไม่ใช่แค่ภาพยนตร์หรือซีรีส์ มันคือการที่บอกให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศเราผ่านคอนเทนต์ละกัน แล้วเราเลยทำเรื่องของ Media Tech ขึ้นมา เรารู้สึกว่าการเป็น Media Tech อ่ะ มันเชื่อมคนทั้งโลกเข้ามาอยู่ที่เดียวกัน เราได้เห็นเราไปพร้อมๆกันครับ
ฟรีนเบคเนาะเราออกสู่โลกกว้างแล้วอวกาศด้วยแล้วก็โปรเจกต์เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นใช
ตื่นเต้น่ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเรา แสดงละครแล้วแบบทำความเข้าใจกับบทกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมัน โอ้โฮออกนอกโลกไปเลยอันเนี้ยมัน
Yeah. มันต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงด้วย
ใช่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่จะอยาก control ให้ได้เหมือนกันใช่ค่ะทั้งแบบว่า
ใช่
ความพร้อมในด้านการแสดงบทความเข้าใจ โอ้โฮทุกส่วนมันต้อง flow กันแล้ว พากันออกไปให้ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฝากโปรเจกต์นี้นิดนึงละกันค่ะมันจะน่าติดตามยังไง
หนูเองส่วนตัวก็อยากติดตามมากๆ <laughs> อยากรู้ใช่อยากดูแบบ
อยากดูแล้วใช่
วันนี้ก็อยากดู Pilot มากๆว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าได้เป็นหนัง แบบสมบูรณ์แบบจริงๆหนูว่าน่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นักแสดงทีมงานทุกๆท่านเลยแล้วก็อยากให้รอติดตามว่า
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ตนิดนึงนะคะ